สวัสดีครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ วันนี้จะเล่าความเป็นมาของค่าบริการอสมให้ฟัง ว่าพี่น้องอสมได้รับค่าบริการเดือนละหกร้อยบาทนั้นเริ่มจากปีไหน แล้วก็เพิ่มเป็นพัน ปีไหนได้รับการเพิ่มเป็นพัน และขณะนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้กำลังรอ สองพัน บาทต่อเดือนอยู่ นะครับ ชมและฟังรายละเอียดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องครับอสมปฏิบัติงานมานี่ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีค่าป่วยการนะครับก็ปฏิบัติงานมา แต่ว่า ก็มีสิทธิพิเศษ กว่าพี่น้องประชาชน ด้านอื่นๆในส่วนของสิทธิด้านการรักษาพยาบาล ก็คือเมื่อก่อนนี้ ประชาชนนี่ ไปโรงพยาบาลก็ต้องเสีย ค่ารักษาพยาบาล จะไม่ได้เสียค่ารักษาพยาบาลเฉพาะผู้มีบัตร สงเคราะห์ ผู้ป่วยรายได้น้อย หรือผู้ซื้อบัตรประกันสุขภาพ ในราคาบัตรละห้าร้อยนะครับ แต่ว่าขณะนั้นพี่น้องอสมนี่ เวลาเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะได้รับสิทธิ ในการรักษาพยาบาลฟรี นี่ก็คือสิทธิที่ที่เหนือกว่าประชาชนในด้านการรักษาพยาบาลนะครับเพราะว่าประชาชนทั่วไปนี่ถ้าจะฟรี ถ้าจะรักษาฟรีเหมือนอสมนี่ต้องเป็นผู้ มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็เป็นหรือถ้าไม่ใช่ผู้มีรายได้น้อยรายได้น้อยต้องเป็นผู้ซื้อบัตรประกันสุขภาพ ในราคาบัตรละห้าร้อยบาทต่อปีนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีค่าบริการ ต่อมารัฐบาลก็ให้พี่น้องอสมเนี่ยได้รับค่าบริการโดยในปีสองห้าห้าสองนะครับ รัฐบาลได้เริ่มให้มีการจ่ายค่าบริการให้แก่อสม โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองห้าห้าสองนะครับก็มีการจ่ายค่าบริการอสมในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเดือนละหกร้อยบาทนะครับ จ่ายมาเรื่อยๆจนราวๆสิบปีผ่านไป รัฐบาลก็ได้ปรับเพิ่มค่าบริการให้กับพี่น้องอสมจากเดือนละ หกร้อยบาทต่อคนเป็นเดือนละพันบาทต่อคนโดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็มีมติ ปรับ เพิ่ม ค่าบริการจากหกร้อยบาทเป็นพันบาทตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่อสมในการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจาก มีภาระงานที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม นะครับและเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องอสม มติครม.เมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง ก็ให้ปรับเพิ่มค่าบริการจากหกร้อยเป็นพัน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นไปพี่น้องอสมก็ได้ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าในการจ่าย หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายในเดือนธันวาคม ก็จ่ายประมาณเดือน กุมภาหรือมีนานี่แหละ หกสอง เพราะว่ามีการตกเบิกย้อนหลังให้ตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะครับ จากนั้นก็ได้เดือนละพันมาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ยังรับเดือนละพันอยู่ นะครับ จน ล่าสุดนะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเรื่องขอเพิ่มค่าบริการอสมเป็น สองพัน บาท ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกหกนั้น ก็จะปรับเพิ่มค่าบริการให้กับพี่น้องอสมจากพันเป็น สองพัน บาท และ จะเพิ่มจำนวนอสม ที่มีสิทธิ์รับค่าบริการด้วย ในการ ตั้งคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด อันนี้มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกหกหมายถึง กระทรวงสาธารณสุขทำเรื่องขอไปยัง รัฐบาล ให้คนที่ได้รับค่าบริการเดือนละ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วนี่ได้ปรับเพิ่มเป็น สองพัน บาท โดยได้รับในโดย โดยให้ได้รับในเดือนตุลาคมสองห้าหกหกเป็นเดือนแรกซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ซึ่งหมายความว่าอสมจะได้รับ เดือนละ สองพัน บาท ปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปเดือนแรกก็คือเดือนตุลาคมสองห้าหกหกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขอให้เพียงเฉพาะคนที่ได้รับค่าบริการเดือนละ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้ว แต่จะเพิ่มจำนวนอสม ให้มีสิทธิ์รับค่าบริการเพิ่มจำนวนคนคนเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้หมายถึงอสมที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้รับค่าบริการ อันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็จะ ขอให้ได้รับค่าบริการเป็น สองพัน ด้วยโดยจะให้ได้รับ ในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดเดือนตุลาคมสองห้าหกหกอันนี้เป็นส่วนของ พี่น้องอสมเรียกชื่อกันว่าอสมบัญชีสองก็คืออสมที่ปฏิบัติงานเฉยๆ แล้วก็มีชื่อในฐานข้อมูลอสมแล้วแต่ยังไม่ได้รับค่าบริการเนื่องจากไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ให้ได้ให้จ่ายค่าบริการส่วนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ขอไปให้ สามหมื่น กว่าคนนะครับ ก็รอฟังข่าวกันต่อไปว่า พอถึงเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ด อ่าสองห้าหกหกซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด ในส่วนของอสมที่ยังไม่ได้รับค่าป่วยการเลยนั้นน่ะ ก็จะ ได้รับ สองพัน บาทพร้อมเพื่อนพร้อมกับคนที่เคยรับค่าป่วยการ หนึ่งพัน มาแล้วอยู่จริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไป รอฟัง ในเดือนตุลาคมสองห้าหกต่อไปครับว่า ท้ายที่สุดแล้วกลุ่มที่ยังไม่ได้รับค่าป่วยการนั้นจะได้รับเป็น สองพัน พร้อมกันกับคนที่เคยรับค่าป่วยการมาหรือเปล่า ทั้งหมดก็คือความเป็นไปเป็นมา เรื่องค่าป่วยการอสมนำมาเล่าสู่กันฟังณวันนี้นะครับวันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกหกครับ ซึ่งขณะนี้ การดำเนินการด้านค่าป่วยการ สองพัน บาทนั้น มติคณะรัฐมนตรี ได้มีมติให้เพิ่มแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกหกนะครับ ส่วนขณะนี้ อยู่ในขั้นกระทรวงสาธารณสุขเสนอของงบประมาณไปสำนักงบประมาณแล้ว ลำดับต่อไป ก็จะเป็นการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งจะดำเนินการโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งถ้าประกาศใช้พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองห้าหกเจ็ดเมื่อไหร่ เราก็ต้องไปเปิดดูพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีว่า งบ ค่าบริการ สองพัน บาทได้ถูกบรรจุไว้ในนั้นไหมถ้าถูกบรรจุไว้ในนั้นก็ พี่น้องอสมก็จะได้รับอย่างแน่นอนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเดือนแรกครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ